โอเค ลงไป อ่า แง่ ไป โอเค อ่า ถ้าจะหมด
กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยท่านนะผมตังทอนเด็กดี วันนี้ผมจะเล่น Stickman Epic ทู เนาะ อ่าเรียบร้อย เข้า โอ้ อ่า เข้าได้ไหม อ๋อ เข้าไม่ได้ครับ โอเค เข้าไปกันเถอะ คราวที่แล้วเรา ที่อะไรเนี่ย
เราก็อยาก I want.
คือแบบ เขาเป็นตัวละครกัน ตัวละครมันนี่เสียนะ ขอเปลี่ยนตัวละครก่อนนะครับ เข้าใหม่เลย เราจะลบไปนะ เราจะเปลี่ยนใหม่ เป็น เป็น อืม ดีครับ ระบายสีผิดหรือเปล่า โอ้ยเหี้ย โอเค ช่างมันนะครับ อ่า ครั้งที่แล้วเราเล่นด่านนี้จบไปนะครับ ด่านนี้เลย อันนี้เราจะเล่นครั้ง อันนี้จะเป็นด่านสอง อ่ะ เราต้อง ด่านนี้ใช่ไหมครับ เป็นด่านที่ผมหัวร้อนที่สุดที่สุดในโลกนะครับ พิกแอค ตามรอยเส้นปัดนะครับ ไม่สิ วาดห่วยมากเลย เราจะทำมันทุกที่นะ เอาใหม่ดีกว่าครับ pickaxe เราจะวาดเละๆนะ โอเค เรียบร้อย ผมไม่เขียนชื่อแล้วกันเนาะ ไม่มีชื่อ เอาครับ วิธีการก็คือ pickaxe เนี่ย ถ้าใครไม่เคยเล่นนะครับ เรากดที่ pickaxe ไม่ได้ดิ เรากดที่หินนะครับ มันก็จะทุบ โอเค โอ้ย ไม่ ไม่เอา โอเค ส่วนนี้นะครับ เขามีปัญหาเรื่องนะครับ pickaxe เขาพังนะครับ เราก็จะ ให้เขานะครับ ช่วยเขาขุด นะ แล้วก็เราก็เจอสีนะครับ เป็นสีนะครับ คือเรายังเข้าด่านสามไม่ได้ เราต้องหาของให้ครบ อ่า ส่วนตรงนี้เราให้ ถ้าเราสงสัยเราขุดไปเลยนะครับ ขุดไปแล้วก็เจอหลุมนะครับ ให้เราเข้าไปเลยนะครับ โอ้ย โอเคครับ โอ้ โอ้ตัวน้ำหมึก เอาให้เรามาเก็บสีนะครับ โอเค นะครับ เราก็จะเจอสี โอ้ย เอา เจ็บอะ ห้ามโดนไอ้ตัวน้ำหมึกนะครับ โอ้ยเหี้ย กูจะเสียเลือดไหมเนี่ย โอ้ย เสียเลือดไปสอง นะครับ แล้วก็ขึ้นไป นะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ เมืองเนี่ยกลับมาสงบ แต่ว่ายังมีพวกน้ำหมึก ส่วนคนนี้เนี่ย เขาจะตกปลานะครับ แล้วก็ขุดหินตรงนี้ โอ้ยเหี้ย นี่นี่นี่ เราเขาก็จะเจอจิ๊กซอว์นะครับ เข้าไปเลย เราเก็บ จิ๊กซอว์นะครับ ได้นะครับ อือหือ จิ๊กซอว์ คือล็อกเตอร์ล็อกเตอร์คนนี้เนี่ย เขา เขาต้องการไขควงนะครับต้องหาอัญมณีให้เขาเป็นผสมเป็นยานะครับ โอเค อัญมณี จุด จุด ที่แรกนะครับ เราก็จะ หาไปเรื่อยๆนะครับ คนนี้คนนี้ตรงนี้ โอเค ให้เราหาตรงนี้นะครับ เราก็จะเจออัญมณีนะครับ โอเค อัญมณี อยู่ที่ใด เฮ้ยเฮียตกไปอีกแล้ว โอเค มา ขึ้นไปนะครับ โอเคเรายังไม่เจออัญมณี อัญมณีอยู่ตรงนี้แน่นอนผมเดาไว้ อาจเจอแล้ว ตามเข้ามานะครับ เราต้องตามเข้ามาเข้าตามเข้าบ้านเขานะครับ แล้วก็รอ โอเค มา กูต้องเจอ intro แน่นอน นั่นไง intro อีกอย่าง อีกอย่างเราต้องก็เจอ monster เราไม่ต้องเสียแรงไป เราจะทำแบบนี้เลยให้มันตายครับ นี่รอมันมา นี่นะ มาตามกูมา มึงตายแน่นอน นะ ไอ้เหี้ยนี้ก็ตัวใหญ่นะ นะครับผม แม่งตัวไอ้พ่นลมนี่ลำบากชิบหายเลยครับผมเจอหัวใจเจอหัวใจเก็บก่อน มีเต็มครับ ผมบอกเลย ตรงนี้เต็ม กูลำกูกูพวกกูโคตรเกลียดได้พวกตัวนี้เลยแม่งกวนกูอีกได้ อืม ให้เราหลบไปสเต็ปหนึ่งด้วยกัน พวกหินน้ำหมึกเนี่ย นี่ โอเค เราจะหลบไป อืมพยายามนะครับ เราจะเจอตัวใหญ่แล้ว ไอ้เหี้ยตัวใหญ่เลย นี่ไงเจอแล้ว หัวใจอันใหญ่นะครับ อย่างกับหมา ดูอย่างกับหมาไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย ดูอย่างกับหมานะ โอ้กูโคตรเกลียดไอ้ไอ้พวกพวกหนูแม่งชิบหายเลย โอเค นี่ เออ รอมันมานะครับเฮ้ยโดนไป รอรอรอ รอ นี่ไง สเต็ป ของตังทอน โอ้ยเหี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 ้ย น้ำหมึกเต็มเลย เต็มนี่เลยนี่ สะพ้ายบ้านเจ เราก็จะเจอ อ๋อที่แรกที่เราไป เราก็จะเจอสีนะครับ เจอกิ๊กซอสิ โอเค โอเค yes โอเค ด่านนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับ เราต้องกลับไปที่ด่านหนึ่ง เราต้องขุดหินตรงนี้ ที่เดิม เจอสีครับ ขอเก็บสีก่อน หาสีให้ครบ นี่ครับ เราจะฝ่าไป อ่ะ จะเจอหนูเหมือนเดิมนะครับ หนูยักษ์ กูจะฆ่ามึงให้ได้เลยไอ้หนูยักษ์ จอมมาร ตายไป โอเค ข้ามไปเลยนะครับ เหี้ย เจ็บชิบหาย อ่ะ อ่ะเจอหนู อืม อ่ะมันไม่มีหัวใจให้เก็บเลยนะครับ แล้วก็จะฆ่าไปเลย ยังไม่เก็บนะครับ เราขอสำรวจตรงนี้ก่อนนะ อ่ะเจอสีแล้ว เจอสี เจอสี อ่ะทำไมกูทำตรง ตรงนี้ไม่ได้ โอเค มันไม่ลื่น เอาเดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนนะครับ ขอตัดไปก่อน อ่ะทุกคน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ มันเข้าไม่ได้ว่ะ ด่านสาม
โอ้ทำไมยุงเยอะจังวะ